เอาละค่ะมาคุยกันต่อนะคะ NEWSHOUR WEEKEND ก็ต้องมาที่ประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชานะคะ วันนี้เนี่ยท่านนายกเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะบิน
ครับ
จะถึงที่กัวลาลัมเปอร์แล้วมั้งค่ะ
เอ๊ะคุณนงถ้าเกิดว่าที่ผมเรียนไปตอนต้นเมื่อสักครู่นะครับถ้าไปถึงที่นู่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
21:30 น
ค่ะ
นะครับใช้เวลาบินประมาณ1ชั่วโมงหนึ่งไหมครับคุณนงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้า1ชั่วโมงตอนนี้ เท่าไหร่นะฮะ 19 นาฬิกา
ตอนนี้ 19 นาฬิกาที่มาเลอ่ะ 20 นาฬิกา
ก็ห่างกัน1ชั่วโมง
ค่ะ
ก็นายกกำลังอยู่ระหว่างเดินทางหรือว่ากำลังจะออกเดินทางตอนนี้ครับเชิญครับคุณนงครับ
ระหว่าง ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่พี่มนตรีเล่าให้ฟังนะคะคือเรามี เรื่องในประเทศที่สำคัญมากๆแบบนี้เนี่ย ก็นักข่าวเองหรือว่าตัวท่านเชื่อได้ว่าคณะของทีมของท่านนายกเองก็ต้องพิจารณาเหมือนกันว่าตกลงอย่างไรดีเพราะจริงๆตามเวลาหรือว่ากำหนดเดิมเนี่ยวันนี้นายกต้องบินไปแล้วก็
ครับ
การเซ็นประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาคือจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้บ่าย ในการประชุมอาเซียน
คือมันมี 2วาระซ้อนกันอยู่นะโทษทีคุณนงนะ
อืม ค่ะค่ะ
วาระแรกก็คือ ทางนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเนี่ย
ค่ะ
ไหนๆก็มีการประชุมอาเซียน summit นะ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสเชิญนายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการหลังเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เพราะตามขนบธรรมเนียมประเพณีเวลาเข้ารับตำแหน่งใหม่ก็จะไปแนะนำตัวไปเยือนเพื่อพูดคุยความสัมพันธ์สานต่ออะไรก็ว่ากันไป
อือหือค่ะ
ไหนๆก็ไปทั้งทีก็วันนี้ถือว่าเป็นการเยือนอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ผมดูหัวข้อแล้วเนี่ยก็หลังจากที่มีการตั้งแถวมีการอะไรต่อไม่อะไรกันเสร็จสรรพก็จะมีการหารือทวิภาคีกันในหลายประเด็นเลยทีเดียว
ค่ะ
นะก็วันพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวงรอบของการประชุมอาเซียน summit ครั้งที่
ค่ะ
47 และในอาเซียน summit เนี่ยมันมีวาระใหญ่ของเราซ้อนอยู่ด้วย
อืม
นั่นก็คือที่ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายครั้งแล้วก็ทั้ง
อืม ค่ะ
GBC JBC เนี่ยคุยกันจน
ค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่ตลบ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้แนวทางฝั่งนู้นก็โอ้โหจะบอกว่าลีลาก็ไม่เชิงนักนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าผิดจากนั้นไม่ใช่ท่านนะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ ค่ะ
จะมาไม่มาจะมาจริงไหมหรือว่าจะไปเฉพาะที่เกาหลีใต้แต่สุดท้ายมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยต้องมีวาระสำคัญที่จะ ต้องจับไม้จับมือกันระหว่างสองนายกแล้วก็มีทรัมป์มาเป็นสักขีพยานมีนานาประเทศมีนายกอันวาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเป็นฉากใหญ่อะคุณนงฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยจะต้องนะฮะมีวาระซ้อนกันตรงนี้อยู่3วาระด้วยกันนายกก็เลยต้องไปเสร็จเนี่ย คือจริงๆเนี่ยวาระที่ออกแบบเอาไว้ว่าจะต้องมีการลงนามเรื่องของเดี๋ยวคุณนงไปว่านะฮะเขาปรับภาษาลงมาแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
แรกๆเราก็ได้ยินว่านะลงนามสันติภาพไทยกัมพูชา
ค่ะ อือฮึ
แหมก็ดังหึ่มหึ่มหึ่มแยกเขี้ยวเข้าใส่กันอยู่อย่างเนี้ยแล้วจะมาสันติภาพได้ยังไง
อือฮึค่ะ
ก็มีการปรับภาษาลงมาอย่างที่คุณนงบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเป็นประกาศความสัมพันธ์
ค่ะ
ไทยกัมพูชาก็ลดโทนลงมาแล้วเพราะนั้นเนี่ยแทนที่จะเป็นช่วงบ่ายทีมงานนายกก็บอกว่าขอเปลี่ยนจากบ่ายมาเป็นเช้าได้ไหมเพราะว่าเสร็จแล้วจะต้องรีบกลับประเทศไทยเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพราะมีภารกิจสำคัญรออยู่ก็ตกลงทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นก็คือเปลี่ยนจากบ่ายมาเป็นช่วงเช้าหลัง้จากประชุมอาเซียนซัมมิตแล้วพอเสร็จปุ๊บไม่แน่ใจว่าจะต้องมากินข้าวกล่องบนเครื่องบินหรือเปล่าเพื่อที่จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันพรุ่งนี้บ่าย
เชา ค่ะ อืม
2:30 ครับคุณหนงครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็น่าข้อสังเกตนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนปรับเวลาลงนามร่วมเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปถามอเมริกาก่อนนะ เพราะว่าต้องไป
<laughs>
เอากำหนดของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ครับ
มาเทียบมาแมทช์กันว่าอ่ะถ้าขอขยับ ซีนการจรดปากกามาเป็นเช้าเนี่ย ทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยโอเคไหม
ครับ
ปรากฏโอเค
ถ้าไม่โอเคผมจะให้คุณศิริศักดิ์พวงเกตแก้วนะฮะไปยืนข้างๆแล้วก็ shake hand กันกับนายกฮุนมาเน็ตทางฝั่งโน้นก็คิดว่าโอ้โหแหมมาทั้งทีนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าฝั่งนี้ในสถานะไม่ได้เป็นผู้นำก็เลยต้องล้อตามโปรแกรมไทยผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
อ่า ใช่ อ่า ใช่ ก็จะบอกว่าจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่เรากำหนดได้อะว่า <laughs> คือถ้าเกิดว่า
อือหือ ครับ <laughs>
คือเราบอกว่าเราอาจจะเอาอย่างนี้แล้วเขายอมตาม
ครับ
ก็คือเรื่องเงื่อนเวลาเนื่องจากว่าต้องการให้เกิดภาพของการลงนามด้วยกันในระดับผู้นำของไทยกับกัมพูชาโดยมีประธานาธิบดีทรัมป์เป็นสักขีพยานนะพี่มนตรี
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็แต่จริงๆตอนที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ก็เสียงเชียร์ก็บอกว่า ก็ถือโอกาสนี้
อืม
ไม่ไปเลยแล้วกันเพราะไหนๆเนี่ย
เพราะดูเหมือนจะเข้าทางพอดี
ใช่ก็ยังคิดว่าทำไมท่านนายก
<laughs>
จริงๆก็บอกไปเลยว่าติด
ภารกิจสำคัญครับ
เรื่องสำคัญภารกิจในประเทศ
อืม
ซึ่งเข้าใจได้อย่างมากเลยเป็นเหตุผลที่สมควรอย่างมากเลยแต่ท้ายที่สุดก็คือ
ครับ ครับ
ก็ยังจะไปนะคะอันนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่า ไปลงนามแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นทางนายกนะคะโฆษกกระทรวงต่างประเทศอะไรบอกว่ายืนยันว่า คือประเทศไทยเนี่ย คือไม่ต้องไปกลัว
ครับ
นะคือประเทศไทยไม่ได้เสีย สูญเสีย
อือฮึ
อะไรแบบที่ กังวลกันแบบนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้แล้วมันเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ประชาชนกังวลใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ไปลงนามกันแล้วก็มีเรื่องของหนองจานหนองหญ้าแก้วมาปักอะไรกันใหม่อะไรแบบเนี้ยคือมันล้วนแล้วแต่เป็นความไม่สบายใจของประชาชนทั้งสิ้นกลัวว่าสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนทั้งสิ้นนะพี่มนตรีนะคะแต่ท้ายที่สุดก็
อือฮึ ครับครับ
นายกอนุทินก็ไปนะคะ
ครับ
ก็ไปนะแล้วก็ อันนี้ก็ต้องตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเดิมเนี่ย เขาจะใช้คำว่า กัวลาลัมเปอร์ Accord พี่มน
อือฮึครับ
นะ ซึ่งในลำดับของ ข้อตกลงทางการทูตเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเลเวล
ครับ
จากแบบ เบาสุดไปจนเข้มสุด
อือฮึ
เนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างเข้มสุดเนี่ยก็คือเป็นแบบ อย่าง treaty สนธิสัญญาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมครับครับ
แบบเข้มสุดนะคะ declaration หรือว่า joint statement อันนี้ก็ จะเบาสุดคือเป็นคำประกาศ
อือฮึ
declaration เป็นคำประกาศซึ่งในครั้งนี้เขาก็ปรับมาเป็น
อ๋อ
declaration เป็นคำประกาศความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา
ครับ ครับ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเบาแล้วมันจะไม่ได้มีนัยยะอะไรนะพี่มนตรีเพราะว่า
อือฮึ
อย่าง กลุ่มอาเซียนที่เราอยู่ในกลุ่มเนี้ยประเทศไทย เนี่ยเป็นผู้ริเริ่มนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ก็มาจาก ปฏิญญากรุงเทพเหมือนกัน
อืมครับ
ก็คือในระดับ declaration เหมือนกันนะพี่มนตรีแต่ท้ายที่สุดก็คือมันพัฒนามาจนถึงกลายเป็นความร่วมมือในระดับภูมิภาคก็คืออาเซียนได้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันคือยังไงก็คือจะให้เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเป็นในระดับเบาอยู่เนี่ยแต่มันก็
ครับ อืม ครับ
มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปนะแต่ถามว่าประชาชนตอนนี้อย่างที่บอกก็คือว่าถามว่าดีใจไหมที่นายกหนูเนี่ยไปเซ็นแล้วก็จะมีภาพจับไม้จับมือกับฮุนมาเนตเนี่ยประชาชนรู้สึกยังไงนะพี่มน
โอ้ คือดูเหมือนประชาชนยังรู้สึกจะเคืองๆคาๆและมันดูเหมือนไม่สุดนะครับแล้วก็
ใช่
พูดง่ายๆก็คืออารมณ์มันยังค้างอยู่อะนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นพอจะไปจับมือกับฮุนมาเน็ตเนี่ยแหมมันดูเหมือนจะขัดสายตา
ค่ะ ค่ะ
นะแต่เอาเถอะพอทำความเข้าใจกันได้ว่าเนี่ยมันปรับภาษา level ที่คุณดงว่าลงมาแล้วไปดูเขาถอดความเป็นภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นการลงนาม ว่าด้วยแนวทางการดำเนินการบริหารจัดการชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยของสองประเทศ
อืม
เนี่ยเป็นแนวทางว่าเราจะทำตามนี้เพราะเหมือนกับที่การวงประชุมGBC ได้ Action Plan ออกมานะฮะ4 ข้อบวก1นั่นแหละแล้วก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Action Plan ประกอบว่าเราจะต้องทำอะไรร่วมกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะแม้กระทั่งท่านรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าอู้นี่เป็นรอบแรกๆเลยที่เขาจะยอมมาเดินสำรวจร่วมกับเราว่าเนี่ยมันเป็นแผ่นดินไทยนะหนองหญ้าแก้วหนองจานเนี่ย
อืม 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 ค่ะ
จะได้รับรู้กันเอาไว้
ค่ะ
นะฮะทีนี้เมื่อเช้านะครับผมฟังคุณนงวดีจัดรายการวิทยุอยู่ด้วย
ค่ะค่ะ
คือนาทีนี้มันไปไกลถึงตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
สำหรับฝ่ายปฏิบัติก็คือทหาร
ค่ะ
ในเมื่อเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษมาตลอด
ค่ะ
นะครับยึดถือนะฮะว่านั้นคือพื้นที่ทับซ้อนนี่คือพื้นที่พัฒนาร่วมนี่คือพื้นที่กำลังจะพิสูจน์แต่เขาไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างภูมะเขือที่ว่าเราเองเนี่ยรักษาความเป็นสุภาพบุรุษไม่ขึ้นไปแต่เขาสะกดคำว่าสุภาพบุรุษไม่เป็นก็ขึ้นมายึดเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพอหมดจาก รบกัน5วันตรงนั้นนะเอาละเองจะยึด1ต่อ200,000ก็ยึดไปแต่ของฉันคือ1ต่อ50,000นะฮะขีดเส้นไปถึงตรงไหนนั่นแหละคือเป็นของประเทศไทย
อืม ค่ะ
ก็ต้องมีมุมอย่างนี้อยู่ด้วยมันก็เลยต้องมาถึงจุดที่นะฮะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษแต่เมื่อคนที่เขานะฮะอยู่คนละข้างกับเราเนี่ยไม่ได้ยึดถืออะไรที่มันเป็นสุภาพบุรุษเลยเนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีอันเดียวกันก็ถือว่าในส่วนของฝ่ายปฏิบัติคือทหารก็มาถึงจุดที่คงจะถอยไม่ได้ปักหลักแล้วครับคุณองค์ครับ
อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะนะซึ่งการที่รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าที่จะไปลงนาม หนังสือเนี่ยนะคะ คำประกาศหรือว่าปฏิญญาในครั้งนี้น่าจะเป็นปฏิญญากัวลาลัมเปอร์หรือเปล่าเนาะอันนี้เดี๋ยวต้องฟังอีกทีหนึ่งนะ
อืม ครับฮะ
วันนี้อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะก็มีการโพสต์เขียนบอกว่าคำเตือนสุดท้ายนะคะ
อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศจะไปลงนามในหนังสือสัญญาสันติภาพได้อย่างไรในเมื่อเรื่องนี้ยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาและเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ถ้ายังฝืนลงนามโดยไม่ทำสัตยาบันโดยความเห็นชอบรัฐสภาและไม่มีพระบรมราชโองการย่อมเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
178ค่ะพี่มนต์
ครับ
นะคะเนาะ
ฮะ
นี่นะ
ก็ถ้ายึดตามรัฐธรรมนูญก็จะมีกรอบตรงนั้นอยู่สำหรับการที่จะไปลงนามไม่ว่าจะเรื่องของ
ค่ะ
FTA ยังต้องเข้าสภาเลย
อืมใช่
นะฮะเรื่องของสัญญาต่างๆก็ต้องอยู่ว่าระดับความเข้มข้นของสัญญานั้นเนี่ยจะเข้ากรอบตามรัฐธรรมนูญที่ต้องขออนุมัติจากสภาด้วยเสียก่อนหรือไม่ตรงนี้อาจารย์ปานเทพก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วก็ให้ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ตีกรอบเอาไว้ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะนะคะอ่ะก็วันนี้เราก็คงจะได้ประมาณนี้นะคะส่วนทางฝั่งของทหารเองวันนี้ทางท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะก็ได้เปิดเผยถึงผลหารือระหว่างแม่ทัพภาคที่2ของไทยกับ ภูมิภาคทหารที่4ของเขมรเรื่องการปรับอาวุธ
อืม
และ การปรับอาวุธหนักแล้วก็อาวุธที่มีการยิงทำลายออกจากพื้นที่ขัดแย้งนะคะซึ่งก็
ครับ
บอกว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันนะคะแล้วก็เตรียมจะตั้งกลไก AOT ก็คือผู้สังเกตการอาเซียน ขึ้นมาดูในเรื่องนี้ว่าจะมีการปฏิบัติตามที่ตกลงกันตาม action plan หรือเปล่านะคะก็จะนัดหารือกัน วันเริ่มปฏิบัติอีกครั้งเนี่ยหลัง 26 ตุลาคมนี้ค่ะ
อืม ครับฮะ
เอาละค่ะก็วันนี้ว่าหมดเวลาแล้วนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันใหม่นะคะกับรายการ
อืม
NEWSHOUR WEEKEND นะคะวันนี้พี่มนตรีและน้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ